Panini Chronicles Soccer ฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปิดการ์ดฟุตบอลครับ เป็นรุ่น Chronicle ครับ ของฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็นี้เป็นกล่อง Hobby Hybrid ครับ หรือที่เขาเรียกว่า H ทู นะฮะ ซึ่งแตกต่างกับ Hobby ยังไง ง่ายๆเลยราคาต่างกันเยอะมากครับ แล้วก็เอาหลักๆเลยนะฮะ ก็ไม่มีการันตีพวกลายเซ็นหรือชิ้นผ้าครับ ถ้าอย่างเป็นรุ่น Hobby เนี่ยเขามีการันตีครับ รุ่น Hobby โดยตรงเนี่ยเขามีการันตีชิ้นผ้าหรือไม่ก็ลายเซ็นนะฮะหนึ่งกล่องต่อหนึ่งใบครับ ข้างในมันจะเป็นสามกล่องครับ ก็คือ Hobby หนึ่งจะมีการันตีสามใบนั่นเองครับ จะเป็นลายเซ็นหรือชิ้นผ้าก็แล้วแต่ครับ เรียกว่าได้ลีกละลีกละใบครับ แต่ว่าพอมาเป็นรุ่น Hobby Hybrid H ทู ก็ไม่การันตีแล้วครับ แต่ถามว่าออกได้ไหมก็ยังออกได้ครับ มีลุ้นได้อยู่ครับ ก็อย่างที่เห็นครับ มีสามลีกครับ พรีเมียร์ลีก ลาลิก้า แล้วก็ซีเรียอาครับ ก็ต้องเป็นแกะที่ซีเรียอาก่อนอยู่แล้วละครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ ก็ยังไงนักเตะจากอิตาลี สเปน ลีกซีเรียอาอะไรนี่ ผมก็ไม่ค่อยรู้จักนักเตะมากครับ ก็อาจจะมีออกเสียงผิดกันบ้างก็ขออภัยด้วยฮะ อย่าถือสากันครับ ก็รุ่น Chronicle นี่จริงๆผม ค่อนข้างอยากจะแนะนำให้สำหรับพวกมือใหม่มาลองเปิดดูครับ เรียกว่า มันเป็นกล่องที่รวมการ์ดหลายแบรนด์ย่อยของทาง panini เอาไว้เยอะมากครับ เรียกว่ามีหลากหลายครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาสะสมหรืออะไรยังไงก็รุ่นเนี้ยซื้อมาแล้วคุณจะได้เห็นการ์ดหลากหลายประเภทเลย คุ้มค่าเลยครับ ก็มาดูครับใบแรก อาร์ ซี ครับผม เป็นอะไรครับเนี่ย ฮานส์ ใบที่สอง เอนโซล่าครับ อาร์ ซี เช่นกันครับ เอนโซล่า เอมบาล่า เอนโซล่า หันมาเป็น แอเดรียน ราบิออตครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ความหลากหลายของรุ่นการ์ด จะเยอะเลยทีเดียวครับ นี่ก็ อะไรครับ ซิงเกิล วิลเฟรด วิลเฟรด ซิงเกิล แม่ ใส่กับหัวไปกับหัวมาครับ ซิมี่ โอ้ โอ้โห ใบนี้ไม่ธรรมดาแหละครับผม เป็น rookie ครับ Ticket อาร์ ซี เอ่อ ชื่อนักเตะเขาชื่ออะไรครับ ฮิกกี้นะครับ ฮิกกี้ สวยดีครับ เป็นรุ่นย่อยของอะไรครับเนี่ย Contender Optic คุ้มค่าครับ ได้เจอการ์ดหลากหลายครับ อันนี้มี run number ไหม ไม่มี run number นะครับ แต่ว่าสวยเลยครับ อู้ การ์ดมาสภาพ อือหือ มาจากโรงงานก็ยับมาแล้วครับ หน้าการ์ด แม่ก็เซ็งเลยครับ Panini Quality Control อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็น Disco by Disco หรือเปล่าครับ Chronicle by Disco ก็ไม่มี run number นะครับ by Disco ข้างล่างนี่ก็เป็นรุ่น Certify ครับ น่าจะ by Disc เรียกว่า by Disco ของ Certify เหมือนกันนะครับ เป็นจุดกลมๆอย่างนี้ ถ้าไม่ใช่ยังไงก็ขออภัยครับ ข้อมูลมีผิดพลาดกันได้ครับผม อันนี้เป็น Certify อีกอันหนึ่งครับ Certify Martinez ครับ นี่รุ่น Elite ครับ Elite ก็ใบก็จะวาวๆนิดนึงนะฮะ เรียกว่าซื้อรุ่นนี้มาได้สะสมหลายประเภทเลยครับ ได้สะสมการ์ดหลายประเภท ได้เห็นการ์ดหลายแบรนด์นะฮะ คุ้มค่าครับสำหรับมือใหม่เลยฮะ คุ้มค่าเลย อันนี้สเปกต้าครับ รุ่นสเปกต้า วาโฮวิชครับ รุ่นสเปกต้านะฮะ แล้วก็ข้างล่างเป็นรุ่น Prism ครับ รุ่น Prism ซึ่งจริงๆปีนี้ Prism ถ้าเป็น Prism ของทาง Panini ออกมาเป็น Premier League นะครับ และเป็น History Ticket ครับ เป็นอาริซองครับ ตอนอยู่กับโรม่าครับ โอเค ลีกอิตาลีไปแล้ว มา ต่อไปครับ ถึงคิวลีกสเปนบ้างดีกว่า ลีกอังกฤษขอเก็บไว้ท้ายครับ ก็ลุ้นกันครับว่าจะมีลายเซ็นโผล่ไหม แล้วจะโผล่ ถ้าโผล่ โผล่ลีกไหนครับ อิตาลีไปแล้วไม่มีครับลายเซ็น ใบ run number เออ มีใบ run ไหม เดี๋ยวผมตามเช็คตอนหลังให้แล้วกันครับ มาดูลีกสเปนต่อดีกว่าครับ นี่ครับ เริ่มต้นมาของลีกสเปนก็เป็นรุ่นดอนรัสครับ บายเลดรุกกี้ฮะ ก็รุ่น Hobby กับรุ่น H ทู จำนวนใบได้เท่ากันครับ กล่องละ สิบห้า ใบ สาม ลีก แค่ว่ารุ่น Hobby การันตีครับ ลีกละ หนึ่ง ลายเซ็นหรือชิ้นผ้าครับ ชิ้นส่วนเสื้อ แต่ว่าของ H ทู รุ่นไฮบริดนี่คือไม่มีการันตีครับ แต่ราคาก็อย่างที่บอกครับ รุ่น H ทู นี่สามารถหา หากันได้ในราคา สี่พัน ต้นๆครับ เทียบกับรุ่น Hobby ราคาตอนนี้ก็ปาไปเกือบ หมื่นหกพัน อะฮะ ราคาต่างกันเยอะครับ มาเล่น H ทู แม้ไม่มีลุ้นลายเซ็นหรือชิ้นส่วนเสื้อ ไม่ เอ้ย ไม่ใช่ไม่มีลุ้น ไม่มีการันตี แต่ด้วยความที่ราคาต่างกันเยอะครับ ก็แล้วแต่ครับ ใครจะเห็นว่ายังไง เพราะว่าบางทีจะรุ่นลายเซ็นแต่มันออกชิ้นส่วนเสื้อมาซะเยอะละครับ ก็ไล่ดูกันครับของลาลิก้า ใบของแต่ละประเภทนะฮะ อู้ เป็นใครครับ ใบนี้ที่ได้ มูซาครับ เรดลูกี้ออปติกครับ มูซาฮะ โอเคครับ ใบนี้หน้า หน้าการ์ดไม่ ไม่มีร่องรอยนะฮะ แต่เซนเตอร์นี่เบี้ยวเห็นเห็นครับ มูซา แล้วก็ ดิสโก้ครับ อู้ อู้ อันนี้สีแบบว่าสวยครับ สวย ใบนี้สีคมเข้มเลย เดนิส ซัวเรสครับ โอ้โห ขนาดชื่อมันเป็นสีน้ำเงินด้วย มันยิ่งมองยากเข้าไปใหญ่แล้วครับ จะมี run number ไหมครับเนี่ยใบนี้ ก็ไม่มีนะครับ run number ยังไม่มีครับ ก็ ลำดับการเรียงการ์ดจะใกล้เคียงกันนะฮะแต่ละลีก คีอึบ วิลเลียมคาวานโยนะฮะ แล้วก็มาเป็น อาร์ ซี Certify ครับ Red Rookie ครับผม Red Rookie อู้เป็นรุ่น optic นะฮะ optic การ์ดจะเงาครับ Red Rookie นี่เป็นรุ่น Select ครับ ลุยส์ ซัวเรส Select และใบสุดท้ายเป็น Spectra ครับ Spectra ก็ ยังไม่มีใบ run number นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไล่เช็คตอนท้ายอีกทีนึงครับ เผื่อมีหลุดรอดไปไม่เห็น หรือว่าไม่รู้ครับ และแล้วก็น่าจะถึงลีกที่ทุกคนรอคอยครับ ลีกอังกฤษครับ พรีเมียร์ลีก ก็สองลีกมาก็ยังไม่มีใบ ชิ้นส่วนเสื้อหรือใบลายเซ็นออกมานะครับ เปิดมาก็คนแรกก็เป็น For Now นะฮะ ลีกละ สิบห้า ใบครับ ของทาง Chronicle โอเคครับ มาดูลีกอังกฤษกัน For Now นะครับ Sawyer Small Bone ครับ เนียวอะไรครับเนี่ย เมา เมาเพครับ เรดุกกี้ครับ โบเว่นครับ เรดุกกี้ อันนี้ คาสเทช เลสเตอร์นะฮะ จามาล ลูวิส นิวคาสเซิลครับ โอ้ไบดิสโก้มาแล้วครับ เป็นโรดิโก้ครับ โรดิโก้ โรดิโก้ ข้างล่างก็เป็นเบนมีครับ เบนมี นะเป็นตราวเร่ครับพี่ลำของเราครับพี่ลำตัวแกล่ำจริงๆครับ แอรอนวานบิสซาก้าครับ อูโกโยริสครับ เรดูกี้ออปติกครับอลิสเตอร์ครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ และมาเป็นรุ่นซีเล็กครับถัดมาลุยส์ครับดักกลาสลุยส์และรุ่นล่างสุดก็เป็นสเปกตาสเปกตาไม่มี run number เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอผมไล่เช็คนิดนึงฮะว่ามี run number ไหมมีอันไหนตกหล่นไปหรือเปล่าครับก็ครับสรุปว่าคือไม่มีใบ run ไม่มีใบ run number เลยสักใบครับ เรียกว่าได้แต่ใบที่ไม่มี run number ครับ กล่องนี้โอเคครับเรียบร้อยครับกล่องนี้ก็ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามก็ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ